ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะมาอยู่กันที่ข่าวเด่นเป็นประเด็นในช่วงแรกกันนะคะเป็นเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีค่ะเตรียมประชุมศบคชุดใหญ่นะคะยี่สิบสองเมษายนนี้ค่ะปรับมาตรการต่างๆนะคะยึดหลักป้องกันโรคควบคู่กับการเดินหน้าเศรษฐกิจค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งที่เจ็ดนะคะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองค่ะเพื่อที่จะติดตามการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานว่ามีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะประกอบกับสถิติผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเนี่ยมีจำนวนน้อยค่ะ ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศนะคะอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้นะจึงมีการพิจารณานะคะปรับรูปแบบและมาตรการป้องกันในระดับต่างๆค่ะซึ่งจะได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างครอบคลุมทุกด้านนะคะเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีคาดว่าจะมีวาระสำคัญค่ะเตรียมความพร้อมนะคะเปิดภาคเรียนนะการปรับมาตรการการเข้าออกประเทศทั้งทางอากาศทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะพร้อมกับการพิจารณามาตรการในแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมค่ะโดยยึดหลักจะต้องไม่กระทบต่อความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อการแพร่ระบาดของโรคนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาติดตามกันแล้วว่าศบคชุดใหญ่นะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะประชุมแล้วก็จะมีมาตรการอย่างไรออกมาบ้างนะเพราะว่าศบคตรังเองนะคะก็จะยึดแนวทางของศบคศบคส่วนกลางนี่แหละค่ะมาปรับมาตรการในพื้นที่ของจังหวัดตรังเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็มารอรุ้นกันนะคะเรื่องเปิดภาคเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ลุ้นมากสำหรับผู้ปกครองทั้งหลายด้วยนะซึ่งจันเจ้าเชื่อว่านะคะต้องมีคนดีใจนะคะสำหรับการเปิดภาคเรียนโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็มีเรื่องของการมาตรการการเข้าออกประเทศกันด้วยนะคะก็มาดูกันว่าจะมี แนวทางอย่างไรนะเผื่อว่าจะได้กระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะ แก่จังหวัดท่องเที่ยวอย่างจังหวัดตรังด้วยเช่นกันค่ะ